สำหรับคนที่ถามมานะครับเกี่ยวกับต้นแคนาสามารถเลี้ยงในกระถางใหญ่ๆได้ไหมนะครับอันนี้ผมตอบเลยนะครับว่าถ้าหากท่านเอาไซส์ขนาดเป็นไม้ล้อมขนาดเล็กนะครับหรือ ปลูกตั้งแต่เล็กเนี่ยสามารถเลี้ยงได้นะครับ ซึ่งตรงนี้ตัวอย่างเนี่ยที่ผมเคยเห็นนะผมเคยเจอก็คือมีการนำต้นไม้ล้อมขนาดเล็กเนี่ยมาเลี้ยงในท่อนะครับหรือในกระถางขนาดใหญ่ครับแต่ว่าเราต้องหมั่นตัดแต่งกิ่งเขานะครับอย่าให้เขาโตมากเกินไปนะครับเวลาเขาแตกกิ่งแตกใบออกก็พยายามตัดแต่งให้เป็นทรงพุ่มทรงกลมๆนะครับอย่าไปให้ใหญ่มากนะครับซึ่งตรงนี้ครับมันจะช่วยทำให้การควบคุมการเจริญเติบโตตรงนี้ทำให้รากไม่ใหญ่เกินไปไม่ไปดันกระถางให้มันแตกที่เราปลูกไว้นะครับก็จะสามารถควบคุมการเจริญเติบโตให้อยู่ในกระถางที่เราปลูกได้นะครับดังนั้น ข้อสำคัญเลยในการเลี้ยงไม้ในกระถางนะครับคือการดูแลใส่ปุ๋ยนะครับในเรื่องที่อาหารมันมีจำกัดนะครับเนาะและการให้น้ำแล้วก็การหมั่นตัดแต่งทรงพุ่มควบคุมการเจริญเติบโตบ่อยๆนะครับก็จะทำให้ต้นไม้ของท่านมีฟอร์มที่สวยงามนะครับ แล้วก็สามารถที่จะเลี้ยงอยู่ได้ระยะยาวนะครับผม